วันนี้ตอนเช้าครับเที่ยวแรก ครับวันนี้พี่พลคนโก้มาด้วย อันนี้เสียเมครับก็ของบ่อ ตะโกกำลังตักใส่แล้วอันนี้เที่ยวแรกตอนเช้าครับของวันนี้นะ ช่างเก่งมาอะไรเนี่ยช่างเก่ง พี่พลจะลองเฟืองใหม่ครับเปลี่ยนเฟืองท้ายมาใหม่นะ ฟ้าสักเที่ยวแรก จะไปได้หรือเปล่าครับ อันนี้บอกครับ กดรายวันนั่นแหละ วุ่นกันอย่างนี้ครับ เมื่อวานเนี่ยเขาทำยันมืดครับเมื่อวานไม่ได้มาดูครับ เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย มาแล้ว รีบเดินว่าโอ้โหทาง รวมเลย นี่ตัวแรกของเรามาแล้ว อันนี้เขาเพิ่งจะมาวันแรกครับ หลังจากเปลี่ยนเฟืองท้ายมาใหม่ครับ ไปวิ่งงานที่โน่นเสร็จนะครับ ที่สุพรรณนะครับเสร็จแล้ว มาวิ่งนี่แล้วครับเที่ยวแรก เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้าครับ โอ้ลองเครื่องแล้วลองเครื่องแล้ว <laughs> แล้วมาดูว่า เปลี่ยนเฟืองท้ายมาใหม่ครับ จะแรงขนาดไหน คันนั้นยกหัวไปแล้วครับคันนั้น เพราะมันเร็ว เพราะมันเร็วเทอร์โบ คันนี้เที่ยวที่สองครับ เดี๋ยวพอคันนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปนั่งงานกันครับในนี้ เดี๋ยวตอนเกตเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับวันนี้ แต่วันนี้ดูแล้วรถน่าจะน้อยครับ ลองเฟืองครับลองเฟือง เปลี่ยนเฟืองท้ายมาใหม่ครับ โอ้โหอัดเต็มที่ครับอัดเต็มที่ เอาไมโครให้สัญญาณแล้ว โอ้ ไม่ต้องดันตูดเลยครับโอ้โหไปนิ่มๆเลย โอ้ โหเพื่อน ไปแบบนิ่มๆชิวๆครับ ไปแล้ว แต่เราจะตามไปนะไปเกตที่หน้างานครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานนะครับ